ช่วยโลกใบนี้ไว้
ถ้าสมมุติว่า
จะฆ่าให้ราบเป็นหน้ากลอง
คำสาปต้องกำจัดด้วยคำสาปเท่านั้น นายเอาชนะมันไม่ได้หรอก อาจารย์โกโจ คุณมาที่นี่ได้ยังไง
ไงสะบักสะบอมเลยนะเนี่ย ต่อหน้านักเรียนแบบนี้ให้ฉันทำเท่สักเดี๋ยวได้ไหมล่ะ เธอน่ะถูกโทษประหารแล้ว นี่เป็นวัตถุต้องคำสาปอย่างเดียวกับที่เธอกินเข้าไป
อ๋อ นับนิ้วเท้าด้วยเหรอครับ
สุคุนะน่ะมีสี่แขนน่ะสิ ไม่มีทางทำลายมันได้
เอาความกับสถานการณ์ตอนนี้มันย้อนแย้งกันจังเลยนะครับ อยู่ในเขาลึกเลยนะครับเนี่ย
โรงเรียนเฉพาะทางไสยเวทโรงเรียนสอนวิชาคุณไสยที่มีเพียง2แห่งในญี่ปุ่น
แกไม่ใช่หัวหน้าหรอกเหรอเนี่ย
ไอ้เจ้าบ้านี่มันโด่งดังมากเหรอครับ
เรียวเมนสุคุนะน่ะเป็นเทพอสูรสมมุติที่มีสองหน้าสี่แขน
เขากับอาจารย์เนี่ยใครเก่งกว่ากันเหรอครับ
เรื่องนี้ ชนะอยู่แล้ว
พาเขาไปที่หอพักเถอะ เธอน่ะผ่านแล้ว ขอต้อนรับสู่โรงเรียนไสยเวท
<laughs> คุณชิงุโร่นายดูสบายดีกว่าเก่าเยอะเลยนะ โอ้โห เรียบร้อยจังเลยนะ
ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามาวุ่นวายนะ
เอาเถอะแบบนี้แหละดีแล้วงั้นพรุ่งนี้เราจะออกไปข้างนอกกันนะ ไปรับนักเรียนปีหนึ่งคนที่3กันไงล่ะ เอ๊ ทางนี้ทางนี้
โอ้สุดยอดผ้าปิดตานั่นอะไรกันน่ะ
คุกิซากิโนบระดีใจไว้ซะหนุ่มๆ เห็นแล้วรู้สึกได้ถึงความเฮยตอนเด็กๆต้องเคยกินขี้มูกแง แนะนำตัวแค่ชื่อฉันไม่ปลื้มผู้ชายจองหองเลยแฮะ
มองหน้าคนอื่นแล้วถอนหายใจเฉยเลย
กลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมัน ตอนแรกกะว่าจะหั่นแบ่งเป็น3ส่วนแต่ว่าแกน่ะมันกระจอกเกินไป
โอ้ที่ไหนเนี่ยนี่ที่ไหนครับเนี่ยเดี๋ยวสิครับเดี๋ยว
รอนานไหม
นี่
<laughs> แต่ในเมื่อโจมตีไม่ได้ก็ลากมันเข้าอาณาเขตของเราซะก็สิ้นเรื่อง มันไปไหนแล้วอะเนี่ย
รู้ไหมว่าถ้าเจอความว่างเปล่านี้จะเป็นยังไงไสยเวทย้อนกลับ สีชาติ
กลางอาณาเขต มันไปไหนแล้วอะเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
กลางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต